สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาเล่นที่วัดนาวงนะครับ ก็เข้ามาถึงงานก็โอ้โหไฟติดใหญ่โตมากโอ้โหมีหลายคณะเลยครับมีทั้งศรรามทองหยอด มีรถแห่ด้วยมีอาร์มชุติมาและมีลำไยไหทองคำด้วย วันนี้แชมป์ก็มาถึงที่วัดก็เลยโอ้โหเจอที่ทำบุญนะครับ ก็มาสาธุกันแล้วก็มาล้างมือกันเพื่อความปลอดภัยจากโรคโควิดนะครับ พอทำบุญเสร็จก็มาเจอของกินโอ้โหมีหลายอย่างมาก ผมนี่เลือกไม่ถูกเลยครับ ของกินเยอะมากวัดที่นี่ เยอะจริงๆแชมป์ก็เดินเข้ามาที่งานตอนนี้ก็มาจัดของแต่งหน้าแล้วนะครับ ทุกคนไลฟ์สดตามเดิมครับทาลิปแล้วทาลิปไปก็คุยกับแม่ไปด้วยนะครับว่าลิปอันไหนสวยกว่ากันนะครับ แม่ก็บอกมาเราก็ตามใจแม่นะครับโอ้โหแต่ข้างหลังนี่กองขยะเยอะมากใส่หัวมอนใส่ผ้าเกณฑ์หัวสีเขียวเหนียวซับกันไปเลยทีเดียวเชียววันนี้ วันนี้เขียวไปเลย ก็พับกีบให้สวยๆและยัดเข้าไปทำโบให้สวยๆนะครับผมนี่คือวิธีการแต่งตัวของดาวร้ายน้องแชมป์นะครับ เสียบข้างเข้าไปจัดระเบียบใส่กระโปรงฟึบฟับอ้าวจะเสร็จทันไหมจะเสร็จทันไหมมาดูกันว่าแชมป์จะเสร็จทัน2 ทุ่มหรือเปล่าวันนี้ ตอนนี้เรียกคนใส่เสื้อก่อนอ้าวใส่เสื้อตะโกนบอกก่อนว่าเราเสร็จแล้วเสร็จแล้วครับ <laughs> เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วโอเคใส่ข้อมือกันให้เรียบร้อยใส่เข็มขัดกันให้เรียบร้อยนะครับนี่เต็มยศไหมล่ะก็อย่าลืมมาเที่ยวกันนะครับงานมีตั้งแต่วันที่ 17 ถึงวันที่ 21 เลยนะครับที่วัดนาวงรังสิตอย่าลืมมาเที่ยวกันนะครับ